กัมพูชาคือปีศาจแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตัวจริง เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ป่วยในประเทศไทย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังปั่นป่วน ชายแดนไทย กัมพูชา กลายเป็นสนามรบ และครั้งนี้ราคาที่ต้องจ่ายไม่ใช่กองทัพ แต่เป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์ เสียงร้อง เสียงไซเรน และเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากโรงพยาบาลในประเทศไทย ขีปนาวุธของกัมพูชากำลังตกใส่หัวพวกเรา ไม่มีคำเตือน ไม่มีประกาศใดๆ มีเพียงจรวดจากกัมพูชาที่ถล่มลงมายังหมู่บ้านตาเมียง บักได และชิกแท็ก ในจังหวัดสุรินทร์ จรวดห้าลูกตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมดงรัก ซึ่งเคยถูกโจมตีเมื่อเดือนกรกฎาคม ศัตรูรู้ว่าเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ศัตรูรู้ว่าเป็นโรงพยาบาล แต่พวกเขาก็ยังยิง กองทัพไทยประณามอย่างรุนแรง ยอมรับไม่ได้ นี่เป็นการโจมตีพลเรือน ผลที่ตามมาอย่างน่าสยดสยอง โรงพยาบาล 10 แห่งและศูนย์สุขภาพ 180 แห่งตามแนวชายแดน ถูกบังคับให้ปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์ ผู้ป่วยกว่า 550 คนถูกอพยพท่ามกลางเชิง พนมดงรัก บุรีรัมย์ บ้านครวด สระแก้ว ตาพระยา โคกซุ่ง แต่ละชื่อล้วนเป็นเรื่องราวของการสูญเสีย แต่ละโรงพยาบาลล้วนเป็นเกราะป้องกันที่แตกหัก